ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคึกคักมาก มีคนดังหลายคนผ่านเข้ารอบ แล้วก็มีคนดังหลายคนที่ตกรอบค่ะ เริ่มต้นกันที่การเลือกสวระดับจังหวัดของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทารา ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พบว่าบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้านะคะ มีผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสวระดับอำเภอ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ คนที่ทยอยเดินทางมา แล้วก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งเลยค่ะรวมไปถึงผู้สนับสนุนผู้สมัครที่เดินทางมาเฝ้าสังเกตการณ์การคัดเลือกด้วย โดยนางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าก็ได้มาติดตามการคัดเลือกด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งผลการเลือกกันเองในรอบแรก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเพื่อเข้าสู่การคัดเลือกรอบแบ่งสาย พบว่ามีคนดังหลายคนผ่านเข้ารอบนะคะ อาทินางสาวรสนาโตสิตระกูล นางอังคณานิลไพจิตร ขณะเดียวกันก็มีคนดังอีกหลายคนค่ะที่ตกรอบ อาทิคุณสมชัยศรีสุทธิยากร นายสันทนะประยุณรัตน์ นายยุทธพิชัยชาญเลขา นายสนธิยาสวัสดี นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สละสิทธิ์ในการจับฉลากด้วยค่ะ
คราวนี้มาดูภาพรวมการจัดการเลือกตั้งระดับจังหวัดทั่วประเทศกันนะครับท่านประธานกกตอิทธิพรบุญประคองเองบอกว่าการเลือกระดับจังหวัดนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับส่วนคำร้องเรียนในการเลือกระดับจังหวัดนั้นตอนนี้มีแค่สองจังหวัดที่มีคำร้องเรียนมาก็คือที่พะเยาหนึ่งแล้วก็ที่มหาสารคามอีกหนึ่งนอกนั้นยังไม่มีคำร้องเรียนมานะครับก็คือประมาณสักเจ็ดสิบห้าพื้นที่นะครับที่ไม่มีคำร้องเรียนสองพื้นที่เท่านั้น
ค่ะ
ส่วนคำร้องเรียนในการเลือกระดับอำเภอคือย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพอไปดูตัวเลขร้องกันทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคำร้องครับก็แยกเป็นสองส่วนนะครับคำร้องเกี่ยวกับกระบวนการสิบเอ็ดคำร้องอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคำร้องเยอะหน่อยก็คือหกสิบเจ็ดคำร้องเนี่ยเป็นคำร้องเกี่ยวกับการฝ่าฝืนกฎหมายซึ่งไอ้ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่มาร้องแบบนี้ครับบอกว่ามีการให้ผลประโยชน์ให้เงินให้ทองเพื่อให้คนคนนั้นมาสมัคร แล้วก็จะได้โหวตให้กับคนที่เขาจ้างมา
อืมค่ะ
ผลการเลือกถ้าเป็นไปตามโพยที่มีการปรากฏออกมาอันนี้ท่านอิทธิพรบุญประคองก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าพยานหลักฐานที่ยื่นร้องนั้นเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าหากเป็นข้อเท็จจริงก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนและจะทำการวินิจฉัยให้เร็วครับ
ประการแรกนะครับต้องตรวจสอบว่าพยานหลักฐานที่นำมายื่นเป็นพยานหลักฐานที่แท้จริงหรือไม่ถ้าเป็นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยโดยเร็วนะครับ ผลเป็นยังไงก็ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับคำร้องแต่ละคน พยานหลักฐานที่จะมีนะครับอันนี้ก็จะทำด้วยความรวดเร็วไม่ล่าช้าครับ
ส่วนบรรยากาศการเลือกสวระดับจังหวัดที่เชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ภาพรวมเรื่องของการรายงานตัวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ มีผู้มารายงานตัว แป ปดร้อยแปดสิบห้า คน ไม่มา สิบ คน ส่วนผลการเลือกกันเองรอบแรกใน ยี่สิบ กลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่มที่หนึ่งค่ะ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็ผ่านรอบแรกตามความคาดหมาย แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าคุณสมชายนี่น่าจะผ่านระดับจังหวัดไปแบบไร้อุปสรรค ส่วนคนที่มีชื่อเสียงที่ไม่ผ่าน เช่น นางสาวนารากร ติยายน ในกลุ่ม สิบแปด สื่อสารมวลชนที่ไม่ได้ไปต่อในระดับประเทศค่ะ
ไปดูกันต่อที่บุรีรัมย์กันครับคุณผู้ชมครับมีผู้รายงานตัว เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับมาลงชื่อรายงานตัววันนี้ มากันจริงๆก็คือ เก้าร้อยสี่สิบสี่ คนครับขาดไปส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ผู้สมัครสวที่เป็นตัวเต็งและก็เป็นสายของบ้านใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายมงคลสุรสัจจะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนายแพทย์ประพล ตั้งศรีเกียรติกุลครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ผ่านรอบแรกไปแบบสบายๆนะครับก็ไปลุ้นกันต่อในรอบสองหรือว่ารอบการเลือกไขว้กลุ่มนั่นเองนะครับ
ส่วนการเลือกสวระดับจังหวัดที่ขอนแก่นต้องบอกว่าใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ กรรมการประจำหน่วยการเลือกก็เริ่มนับคะแนน พบว่ามีบัตรเสียเพราะว่าไม่ลงคะแนน ขณะที่บางกลุ่มก็มีผู้ไม่ลงคะแนนให้ตัวเองทำให้ผู้สมัครบางคนมีคะแนนนำสูง และยังพบว่ามีผู้สมัครที่ได้คะแนนเท่ากันก็ต้องจับสลาก หลังจากการนับคะแนนมีผู้สมัครที่ไม่ผ่านไปยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกด้วยนะคะ เพราะพบว่ามีผู้สมัครไม่ลงคะแนนให้ตัวเองถึงเจ็ดคน เหมือนกับว่าสอบพฤติกรรมไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ก็เกรงว่าจะเป็นกลุ่มจัดตั้งที่ตกลงกันมาล่วงหน้าหรือเปล่า หรือเข้าข่ายการฮั้วในการเลือกหรือไม่ ซึ่งผู้มีชื่อเสียงและได้รับความสนใจจากสื่อในจังหวัดขอนแก่นก็คือนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระอดีตสสขอนแก่น ผลการเลือกในรอบแรกนายแพทย์เปรมศักดิ์ได้เจ็ดคะแนน ส่วนการเลือกสวระดับจังหวัดที่สตูลค่ะที่บริเวณหน้าหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ที่ใช้เป็นสถานที่เลือกสวระดับจังหวัดสตูลนะคะ ก็มีกลุ่มผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดทั้ง เจ็ด อำเภอที่ผ่านคัดเลือก สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อรายงานตัวอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความปลอดภัยโดยรอบตัวอาคารค่ะ